สวัสดีครับ วันนี้เริ่มต้น แต่เช้าครับแต่เช้ามื้อนี้ ครับตาสอนครับซีบูซันสปอร์ต กองขี้ควายเก่าครับ ขึ้นมาเทแล้วก็โกยไว้บ่มีหม้องเทดินครับ ก่อนสิลงไปหน้างานก็โกยคู่มือครับ แคทพุงกีบักใหญ่ครับตักบุ่มเอาบุ่มเอา ซ้ำกันกับเด็กน้อยเฮ็ดเล่นของเฮ็ดน้อยครับ บรรยากาศการทำงาน เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับพุ่นน่ะวัวไป บกบักกวางหนึ่ง สองคันหนึ่งยังบ่ติงครับ คันหนึ่งโซเฟอร์บ่ได้มาครับคันหนึ่งมาแล้วน้ำมันบ่มีบาดนี้ โกเบสองคันครับ YN11 คันหนึ่งกับมาร์คที่คันหนึ่ง กับแคทคันบักใหญ่ครับ กินน้ำมันซ้ำกันละครับกับสดโอเลี้ยง เพิ่นคันใหญ่ สมเพิ่นละครับ อัตราการสิ้นเปลืองกะ มันรถใหญ่เนาะครับมันก็ต้องกินหลายกว่ารถน้อยธรรมดา หน้างานเพิ่นก็ไปวัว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 ก็กัน บ่มีคำบรรยายครับ320D โซเฟอร์ก็เก่งงานเป็นงาน ผู้ทำงานโดน เชี่ยวชาญ ก็สิโกยไปพุ่นละครับ ประมาณ2เซนครับ40เมตร ก็สิจังยางลงหนองบัดนี้ ความคืบหน้าหนองก็ไปได้ประมาณ68% ครับเมื่อวานให้ 8% ครับ <laughs> เพราะว่าตักบ่ไปหน้ามาหลังครับมีแต่ลมเมื่อวานนี่ หัดบ่ถ่ายให้เบิ่งตอนลมอยากอายคน เอาถ่ายแต่ตอนเฮ็ดงานนี่ล่ะมันจังคัก เฝ้าถ่ายแต่เช้าครับ มื้ออื่นเมื่อจังน้อยปฏิวัติไปขับรถครับ มาเฮ็ดงานรับจ้างเพิ่นเป็นรายวันครับ ก่อนสิเฮ็ดงานก็ถ่ายซะก่อนจักเล็กจักน้อย <laughs> มื้อวานก็ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครับกบกินตะเวน กินโดนครับ บ่แรงก็ท่วมละ ปีนี้ อ่อนซ้อนครับอ่อนซ้อนการเฮ็ดงานบวมเอาบวมเอา พูดอะ จึก เบิ่งเอาครับอ่อนซ้อนหลาย พูดอะ เอาคันมีเวลาสิถ่ายเบิ่งในหนองครับมื้อนี้เอาส่ำนี้ล่ะซะก่อนครับ สองคันนี่บ่ได้ติ่งคิงอยู่ เอาส่ำนี้ล่ะครับคลิปนี้